พิกัดฮีลใจในนคร อุทยานสวนพฤกษ์ ม.วลัยลักษณ์ อุทยานสวนพฤกษ์ ม.วลัยลักษณ์
Artlist dot I O.
ตั้งอยู่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านเรานี่เองนะคะทุกคน เป็นแหล่งการเรียนรู้ตามอัธยาศัยให้แก่นักเรียนนักศึกษา และบุคลากรทั่วไป จุดแลนด์มาร์คของอุทยานก็คือหอชมฟ้าค่ะ และศึกษาเส้นทางธรรมชาติบนสะพานแขวนค่ะ
Music licensing reimagined.
มีความสูงเท่ากับตึกแปดชั้น และนอกจากนั้นยังมีสวนสมุนไพร โดยนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์และแพทย์แผนไทยนะคะ ได้ช่วยกันปลูกและจัดแสดงในอุทยาน เช่นพืชสมุนไพรหายากนะคะ เช่น ดอกชงฉี่กระทุมมา และยังมีโดมกระบองเพชร เป็นแหล่งรวบรวมและจัดแสดงพันไม้วงกระบองเพชรค่ะ พืชทนแล้ง พืชอวบน้ำ และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพันไม้ที่สำคัญของภาคใต้
Artlist dot I O.
ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้านพันไม้ภายในอุทยาน นอกจากนั้นลานหน้าอุทยานก็จะมีตลาดวันพฤหัสนะคะ ก็คือตลาดพฤหัสหรรษาโบต้ามาร์เก็ตชิคแอนด์ชิลค่ะ และภายในอุทยานก็ยังเปิดลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจเพื่อศึกษาเรียนรู้กลางบรรยากาศธรรมชาติของป่าไม้ค่ะ ฟังกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆกันดีกว่านะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้น้องคาปิบาร่าค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันดีกว่านะคะ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อใบตอง
เอ่ออุทยานสวนพฤกษ์มอลักษณ์เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ในส่วนของถ้าเป็นอุทยานนะคะ ในภาพรวมของอุทยานจะเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาวิ่งออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนเฉพาะหอชมฟ้าตรงนี้จะเปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ
ครั้งที่ฉันหมดหวังและยังไม่มีกำลังใจ แต่ว่าฉันก็ยังไม่เคยไม่เคยจะหวั่นไหว